ไปดู
อะไรคะ
นี่
โอ้โห สวยจัง หนูวาดชุดให้ใครคะเนี่ย
ให้มาม่า
อ๋อ ออกแบบชุดให้มาม่าเหรอ สวยจัง อันนี้ได้ใส่ไปงานอะไร
งานเรนโบว์
งานเรนโบว์อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย รูปนี้คืออะไร
รางวัลไอติม
รางวัลไอติมให้ใครอ่ะ
ให้คนที่วิ่งแข่งไอติมแล้วไม่เหยียบไอติม
อ๋อ วิ่งแข่งกันเหรอ
แล้วก็จะได้ รางวัลไอติม
อ๋อ ค่ะถ่ายรูปคู่กับผลงานหนูนะคะมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอ้ย มันปิว มันปิวแป๊บหนึ่งอ่ะ นี่นะ นี่นะเอามองมาม่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม Do you love painting?
เนี่ย
Do you love drawing? Drawing.
แปลว่าอะไร
<laughs> Draw.
Yes.
อ่าฮะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Unicorn Flower ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ